สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาเจอกันเย็นนี้นะครับเราจะมาคุยถึงเรื่องราวของการซ้อมนะครับ MotoGP สนามที่ 6 ที่มูเจโลอิตาลีนะครับเสร็จสิ้นกันไปรอบแรก FP1 ยังเหลืออีกรอบนะครับนั่นก็คือ FP2 ในเวลาถ่ายทอดสดตามเวลาบ้านเราก็คือประมาณ 1 ทุ่ม 10 นาทีอันนี้ก็ไปรับชมได้ทางช่องทางออนไลน์นะครับคือ Fox Sports 2นะฮะก็จะมีหลายเว็บหลายลิงก์ก็เข้าไปเลือกดูนะครับว่าบางเว็บมันก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ต้องเร็วต้องแรงหน่อยนะครับถึงจะไม่กระตุกเนาะเดี๋ยวเสร็จสิ้น FP2 ไปนะฮะก็เข้าใจว่าน่าจะประมาณสัก 4 ทุ่มเนี่ยผมจะมาเจอกับเพื่อนๆอีกในคลิปการวิเคราะห์นะครับเพราะว่าใน FP1 เนี่ยอาจจะยังไม่มีความสำคัญต่อ เรื่องของการกดเวลาเพื่อที่จะเข้า Q2 สักเท่าไหร่นะฮะเป็นการเรียนรู้เรื่องของสนามเรื่องของพื้น track ของนักแข่งแต่ละคนมากกว่าแต่ FP2 แน่นอนนะครับว่าทุกคนจะต้องใส่กันหนักจัดกันเต็มแล้วเวลาที่กดมาก็น่าจะเรียกว่าต่ำลงไปกว่านี้อีกพอสมควรอยู่ดังนั้นก็ไม่อยากให้พลาดนะครับสำหรับ FP2 ที่มูเจโลในค่ำคืนนี้นะครับประมาณ 1 ทุ่ม 10 นาทีเนาะ การฝึกซ้อมในคราวนี้ถือว่าเป็นไปอย่างเรียบร้อยนะฮะทุกคนดินฟ้าอากาศเป็นใจเหลือเกินครับแดดนี่เปรี้ยงๆมาเลยนะฮะแทบที่จะไม่มีกลุ่มเมฆกลุ่มอะไรดังนั้นเลยคิดว่าน่าจะไม่มีฝนแน่นอนหรอมั้งใช่ไหม <laughs> เป็นนิมิตหมายอันดีครับนักแข่งเขาจะได้กดเวลาแย่งกันเต็มที่นะครับมันก็เป็นความมันเร้าใจมาสู่ผู้ชมอย่างพวกเรานะฮะ ทุกคนก็ลงสนามกันไปฝึกซ้อมกันไปใช้จำนวนรอบประมาณ 18-20 รอบนะครับก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้แหละ setting ยางก็จะมีความใกล้เคียงกันนะฮะก็คือเป็นยางหน้า soft นะครับยางขอบขาวแล้วก็ยางหลังเป็น medium ยางขอบดำ แล้วก็พอผ่านการฝึกซ้อมไปได้ประมาณครึ่งทางเนี่ยหลายๆคนก็เลือกที่จะเอา medium ทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับลงไปกด แต่ KTM เนี่ยก็อาจจะมาแปลกแหวกแนวเขานิดนึงนะครับเพราะว่า ค่ายนี้เราทราบกันดีนะว่าเขาอาจจะไม่ค่อยถูกโฉลกกับยางเนื้ออ่อนนะหรือว่ายาง soft เนี่ย KTM ก็เลยเอายาง soft นี่เป็นยางหน้านะฮะแล้วก็เอายางหลังนี่เป็นยาง hard ยางขอบเหลือง นั่นก็คือเป็นสูตรของ KTM ที่ใช้นะครับอาจจะ ทีมอื่นทำไมไม่ลองแบบนี้บ้างมันอย่างที่ผมบอกไปนะครับมันยังไม่แน่ไม่นอนนะฮะ FP1 อาจจะวิ่งแค่เก็บนะฮะอาจเก็บข้อมูลต่างๆไว้เฉยบางทีอาจจะต้องมีการจัดหนักจัดเต็มไปใน FP2 คืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้ยังเหลือการซ้อม FP3 FP4 อยู่เนี่ยอันนี้ก็ติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็มีนักแข่งเพียงคนเดียวมั้งครับที่หลุดไปถ้าผมจำไม่ผิดนะหรือว่าจะมีอยู่ก็คืออาเล็กลินส์นะฮะหลุดไปตั้งแต่ช่วงต้นการซ้อมเลยนะครับแรกๆเลยแต่ไม่ล้มนะฮะหลุดไปในโค้ง8ก็เรียกว่าออกจาก track ไปลงไปกรวดนะฮะแต่ก็ประคับประคองรถออกมาได้ฝุ่นคลุ้งกระจายเลยทีเดียว หลังจากนั้นมาก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับไม่มีเหตุกระทบกระทั่งไม่มีอะไรกัน อ่ะนั่นก็คือเป็น เหตุการณ์โดยย่อนะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะมาลองไล่ดูนะครับว่าแต่ละทีมเนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับเอา point หลักๆแล้วกันน่าจะไม่ได้ว่าพูดเจาะลึกอะไรมากมายเนาะ อ่ะโอ้ยลืมไปเลยนะฮะเดี๋ยวดูตารางก่อนแล้วกันนะว่าใครกดมาเวลาที่เท่าไหร่อันดับที่เท่าไหร่กันบ้างครับพร้อมกันตามนี้เลยฮะ นักแข่งพ่อลูกอ่อนนะครับโอ้โหนะคุณพ่อมือใหม่ป้ายแดงมาร์ค บีญาเลสหมายเลข12ของ Yamaha Factory นะครับกดเวลามาเร็วสุดนะครับอันดับที่1ตามมาด้วยโยฮันซาโก้นะครับของ Ducati พราแม็กนะฮะคันที่3อเล็กลินของ Suzuki คันที่4จวนเมียของ Suzuki คันที่5แฟรงกี้โมเบเดลี่หมายเลข21ของ SRT Yamaha คันที่6ฟรานเชสโกบัญญาย่าหมายเลข63ของ Ducati คันที่7มิเชลเพียโรหมายเลข51ของพราแม็ก Ducati คันที่8ฟาบิโอควาตาราโรหมายเลข20ของ Yamaha Factory คันที่9แจ็คมิลเลอร์หมายเลข43ของ Ducati Factory คันที่10มิเกลริเวล่าหมายเลข88ของ KTM คันที่11ทากากินาคากามิหมายเลข30ของ LCR Honda คันที่12โพสปากาโรหมายเลข44ของ Repsol Honda คันที่13อเล็กซิสเอสปากาโรหมายเลข41ของ Aprilia คันที่14แบรดบินเดอร์หมายเลข33ของ KTM Factory คันที่15ลูก้ามารินีหมายเลข10ของ Aventia Ducati คันที่16มาร์ค มาเกซหมายเลข93ของ Repsol Honda คันที่17วาเลนติโน รอสซี่หมายเลข46ของ SRT Yamaha คันที่18ดานิโล เปตุชีหมายเลข9ของ Tech 3 KTM คันที่19อเล็ก มาเกสหมายเลข73ของ LCR Honda คันที่20ลอเรนโซ ซาวาโดริหมายเลข32ของ Aprilia คันที่21อิเนียบัสเจนินีหมายเลข23ของ Aventia Ducati และคันสุดท้าย คันที่22อีเกลเลโกนาหมายเลข27ของ Tech 3 KTM ทุกคนครับนี่ก็คือทั้งหมด22คันนะครับที่ลงสนามกันไป ได้เห็นความยอดเยี่ยมของบางคนของบางทีมนะครับแล้วก็ได้เห็นตัวเลขเวลาที่อาจจะยังมาไม่ดีนักอาจจะยังไม่ค่อยถูกใจ FC สักเท่าไหร่หรือเปล่าครับ รายชื่อนักแข่ง big name นะครับเดี๋ยวจะพูดถึงคนที่อาจจะซ้อมมาเวลายังไม่ดีก็คือเป็นอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่2คนนะฮะทั้งมาร์ค มาเกซแล้วก็ทั้งวาเลนติโน รอสซี่เรียกว่ากอดคอกันไปอยู่นู่นนะครับ อันดับที่ 16-17 เลยทีเดียว ถือว่าเป็นอันดับที่อาจจะยังคงตามหลังผู้นำเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะไม่รู้ว่าเกิดอะไรกันขึ้นบ้างเดี๋ยวจะวิเคราะห์กันให้กันอีกทีหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ Honda นะครับ Honda กับทาง Aprilia เป็นทีมที่ไม่ได้หลุดเข้ามาในท็อป 10 ฮะโอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับปกติเนี่ยเราจะได้เห็นนะครับอาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่โผล่เข้ามาแต่คราวนี้กลายเป็นว่าดีที่สุดของ Honda ก็คือทาคากิ นาคากามิเท่านั้นเองนะฮะอันดับที่ 11 แล้วก็ตามมาด้วย Pol Espargaro หมายเลข 44 ของ Repsol Honda ในอันดับที่ 12 ครับ แล้วก็ Espargaro ของ Aprilia เนี่ยก็ 13 ตามมา แล้วก็แชมป์เก่านะฮะแชมป์เก่าในปี 2019 ก็คือล่าสุดเนี่ยก็คือดานิโล เปตุชชีหมายเลข 9 ของ Tech3 KTM ก็ยังกดเวลาไม่ลงฮะ ก็เหมือนจะยังไปได้ไม่ดีพอนะครับกับสังกัดใหม่ในปีนี้สำหรับเครื่องยนต์ของ KTM อาจจะยังต้องปรับต้องจูนอะไรกันอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าผ่านไปเราอาจจะเห็นผลการซ้อมของนักแข่งคนนี้ยังไม่ค่อยดีแม้กระทั่งในสนามที่เขาเคยทำได้ดีนะครับอย่างสนามที่ผ่านมาเลอมองเนี่ยหรือแม้กระทั่งในสนามนี้ก็ตามก็ถือว่ายังลุ้นกันยากอยู่สำหรับ KTM นะฮะ KTM ที่หลุดมาดีที่สุดก็คือมิเกล โอลิเวล่าเท่านั้นเองนะฮะก็คือมาอันดับที่ 10 นะครับคันสุดท้ายพอดี ส่วนท็อป 10 เนี่ยก็คือยกให้ทางเหล่าสูบเรียง ทั้ง Suzuki และก็ทั้ง Yamaha นี่มาดีนะครับนี่น่าจะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับที่ Suzuki เนี่ยกอดคอกันมายืนหัวแถวได้ ทั้งอาเร็กลินทั้งจวนเมียปกติจวนเมียจะซ้อมมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่คราวนี้รู้สึกว่าเหมือนเตรียมเนื้อเตรียมตัวดีเหลือเกินครับสำหรับคนบ้าทีมในมูเจโร่ที่นี่ เพราะว่าเกาะมาอันดับ 3 อันดับ 4 นะครับ ในขณะที่ Yamaha ก็แน่นอนนะครับยังคงหวังผลได้เสมอกับการซ้อม นะครับมาบริวิญญาเลสก็ยืนหนึ่งมาหล่อๆเลยนะฮะรู้สึกว่ามีเครื่องรางมาด้วยนะฮะอาจจะบอกว่าเครื่องรางก็อาจจะแบบไทยๆไปหน่อยเรียกว่าเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับนะฮะก็เหมือนจะเขียนชื่อลูกสาวนะครับน้องนีน่าเนี่ยไว้ตรงเบาะนั่งเห็นไหมฮะ สีสันโดดเด่นมองเห็นชัดเจนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นรูปโบสีชมพูนะครับอันนั้นก็น่าจะสื่อถึงครอบครัวหรือเปล่านะครับผมเดาเอานะน่าจะเป็นประมาณนั้นนะฮะเป็นโบสีชมพูที่ติดอยู่ในพิษของทางท็อปกันเขานะฮะ แล้วก็ทั้งแฟรงกี้นะฮะก็กดมาคันที่ 5 นะครับ SRT ก็ถือว่ากู้หน้าให้ทีมนี้ได้อยู่เหมือนกันเนาะ ถือว่ากู้หน้าให้กับเรียกว่าอิตาลีด้วยนะฮะ แล้วก็แฟบอาจจะยังไม่ได้ร้อนแรงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าร้อนแรงในช่วงแรกๆพอครึ่งหลังเนี่ยหลายๆคนก็กดเวลาถมกันขึ้นมานะฮะแฟบก็เลยอันดับร่วงไปแต่ก็ยังติดท็อป 10 อยู่นะครับเป็นแต่เพียงรอสซี่เท่านั้นเองนะครับที่อาจจะเรียกว่ายังไม่เข้าที่เข้าทางอีกแล้วนะฮะนู่นนะไปเกาะอยู่กับมาร์ค มาเกซในอันดับที่ 16-17 ประมาณนู้นแหละนะครับ แล้วก็มีทีมไหนอีกบ้างครับที่มาดีก็อยู่ประมาณนี้ Ducati ก็ยกมาทั้งแผงเหมือนเคยครับ นักแข่งที่เป็นมวยแทนก็มาดีนะมิเชลเพียโรนะครับบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะคุณปุ้ยนี่คือใคร เขาคือ test rider ครับโดยหน้าที่ test rider ของ Ducati ก็มาลงแทน หมายเลข 89 ก็คือฮอเฮมาตินในพราแม็กครับ แล้วก็ซ้อมมาดีด้วยสิ ช่วงแรกๆในกดแถบแดงเป็นว่าเล่นนะครับสำหรับพีโร่นะฮะก็ทำเวลาติด top 10 มาได้เหมือนกันรวมทั้งเปโก้ด้วยนะครับเปโก้ก็ตามมาห่างๆนะ คือเราได้เห็น top 5เนี่ยคือสูบเรียงนะครับเหมือนจะลุม Ducati เนี่ยกล้าหาญชาญชัยขึ้นมาได้เพียง1นายเท่านั้น ก็คือโยฮันซาโก้นะครับที่กดเวลามาอันดับที่2นะฮะถือว่าเป็นความหวังของหมู่บ้านหรือเปล่านะครับในรอบนี้สำหรับนักแข่งชาวฝรั่งเศสหมายเลข5คนนี้นะฮะทีนี้ถ้าเราลองดูตาม sector นะครับเป็น sector 4 sector ที่เขาแบ่งออกไปในแต่ละสนามเนี่ย เราจะได้เห็นว่าสูบเรียงยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะ Yamaha ของคุณพ่อป้ายแดงเนี่ยนะฮะกดเวลากันมาเหนือตลอดมีมาเสียเปรียบก็คือใน sector ที่3ที่4นั่นเองนะฮะเพราะว่า sector 3กับ4เนี่ยมันจะเป็น ช่วงทางตรงฮะ ช่วงทางตรงมันจะกิน พื้นที่อยู่2 sector ครับแบ่งกันเลยฮะก็คือไม่ใช่ sector 4ไป1ขออภัยครับเมื่อกี้บอก3กับ4ไม่ใช่นะฮะ sector 4ไป sector 1ฮะวันนี้มันจะกินช่วงทางตรงประมาณ1กิโลกับอีก141เมตรกิโลกว่าๆเลยทีเดียวนะครับตรงนี้เนี่ย ดังนั้นก็โยฮันซาโก้เก็บกินอย่างไม่ต้องสืบนะครับ แต่รู้สึกว่าที่ผมแอบไปเห็น top speed เนี่ยนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันที่เอาตามในหน้าจอนะไม่ได้ว่าไปเอามาจากที่อื่นนะครับก็คือ cap หน้าจอไว้ทันเนี่ย เหมือนว่าทาง น่าจะเป็นเปโก้นะครับกดมา351 351 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แล้วก็ top speed ของ Yamaha กดมาโดยแฟบเนี่ยก็คือ342ฮะอันนี้ cap หน้าจอไว้ทันพอดี เอาง่ายๆว่าก็จะห่างกันระหว่างสูบเรียงกับสูบ V เนี่ยอยู่ประมาณ10กิโลเมตรต่อชั่วโมง เยอะไหมก็เป็นธรรมดานะครับคงจะชินกันแล้วละมั้ง <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ ก็ แต่ Suzuki ก็ถือว่า ทำได้ดีนะฮะทั้งคู่เลยนะครับจอห์นเมียกับทางอาเร็กลินผมมองว่าใน ทางตรงเนี่ย Suzuki เหมือนจะเหนือกว่า Yamaha นิดหนึ่งหรือเปล่าครับถ้าเราอ้างอิงตามเวลาที่ดูนะฮะ sector 3กับ4เนี่ยทั้งรินทั้งเมียเนี่ยมานะครับแต่กลายเป็นว่าท็อปกันอาจจะหลุดไปนิดนึง แฟรงกี้อาจจะหลุดไปนิดนึง กลายเป็นหมายเลข42อาเร็กรินเนี่ยพาตัวเองขึ้นไปบี้เวลาเทียบโยฮันซาโก้นะฮะแล้วก็เฉือนแจ็คมิลเลอร์ไปเสียด้วยสินะฮะ แจ็คมิลเลอร์อีกคนหนึ่งนะครับที่โผล่เข้ามาใน10คนแรกแหมผมไม่พูดถึง แชมป์คนล่าสุดนะฮะ2สนามติดได้อย่างไรนะครับมีบางคนบางท่านแซวผมมาว่าเอ๊ะคุณปุ้ยนี่เป็นอะไรกับ Ducati เป็นอะไรกับแจ็คมิลเลอร์หรือเปล่าไม่ได้เป็นอะไรฮะตามเนื้อผ้าทุกสิ่งอย่างนั่นแหละนะ ก็น่าสนใจนะครับว่าเซตยางที่ทุกคนเอาลงมากดเนี่ย ยาง soft หรือว่าเรายังไม่ได้เห็น soft นะครับว่าจะกดได้เท่าไหร่ดังนั้นเรื่องของ FP2 นะครับที่จะถึงในอีกประมาณสักทุ่มกว่าๆเนี่ยเราอาจจะได้เห็นเวลาที่กดมามันอาจจะต่ำกว่าเดิมเนี่ยประมาณร่วมๆวินาทีเลยทีเดียวนะฮะคือตาม basic มันก็เป็นประมาณนี้แหละ นะคือทุกคนที่มองว่าเอ๊ะคนนั้นทำไมยังกดไม่ลงนะฮะหรืออย่างหลายคนลุ้นมาร์ค มาเกซอย่างเงี้ย มาเกซเองก็เหมือนจะดูเหนื่อยๆนะฮะคือออกตัวไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะเห็นไปสัมภาษณ์ไว้นะครับว่ายอมรับว่าก็ ยังก็หนักอกหนักใจอยู่เหมือนกันสำหรับสนามแห่งนี้ อาจจะหนักอกหนักใจเพราะว่าเรื่องของสภาพร่างกายหรือเปล่าก็เป็นไปได้ นะครับแล้วที่น่าสนใจก็คือ ฮอนด้าคนอื่นก็ยังไม่มาเหมือนกัน นี่แหละมันมองเห็นได้ชัดเจนนะฮะว่าหรือว่าทีมนี้เขายังแต่งตัวกันไม่เสร็จอีกละ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองวิเคราะห์ไปแต่ละทีมแบบรวบรัดตัดตอนนะครับขอเริ่มต้นที่ Honda ก่อนแล้วกันไหนๆก็พูดถึงเรื่องของมาร์ค มาเกซแล้วนะฮะ Honda เนี่ยเราได้เห็นนะฮะว่าดีที่สุดก็คือไม่เข้า top 10 เลยฮะ ดังนั้นถ้าเกิดว่า FP2 เนี่ยไม่มีใครที่หลุดเข้ามาใน top 10 ได้เนี่ยน่าเป็นห่วงครับ น่าเป็นห่วงว่า จากที่เราอาจจะมองว่าการไป test รถในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ ของทั้ง Honda ทั้ง2ทีมเนี่ย เราอาจจะมองว่าเฮ้ยได้แพ็กเกจการปรับเซตตั้ง5แบบเนี่ย ไปไปมามาจะหลงทางหรือเปล่านะฮะมันเลยเป็นผลลัพธ์ออกมาถึงตรงนี้ สภาพดินฟ้าอากาศมันก็เป็นใจนะครับอันนี้ต้องดูก่อนถ้าเกิดว่าใน FP2 เนี่ยยังไม่มา top 10เนี่ยอันนี้น่าคิดแล้วล่ะน่าเป็นห่วงแทนนะฮะ ดังนั้นก็ ต้องรออย่างเดียวละอย่าเพิ่งตีโพยตีพายนะครับสำหรับ FC ของ Honda ทั้ง LCR ทั้ง Repsol เนาะ ทีนี้มาดู Aprilia ฮะ Aprilia ก็เหมือนกันนะครับ Aprilia ก็ปกตินี้เราจะได้เห็นอเล็กซิส เอสปาการโรเนี่ยโผล่เข้ามาใน top 10 แบบชิวๆแต่คราวนี้ไม่ไหวฮะ แต่เขาก็ยอมรับนะฮะว่าก่อนหน้านี้ก็คือเขาก็บอกว่าไม่ค่อยถูกโฉลกสักเท่าไหร่กับอาพิเลียกับมูเจโร่เนี่ย ดังนั้นมันก็น่าลุ้นหรือว่าอาการ arm pump ที่ผ่าตัดมาเนี่ยจะยังไม่ 100% ตรงนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะทุกคนเลยทำให้นักแข่งหมายเลข41คนนี้เนี่ย ไม่สามารถที่จะพาตัวเองขึ้นมาติด top 10 ได้เนาะ แล้วก็ KTM ครับ KTM ที่บอกว่าเอายาง ที่อาจจะยังไม่มีใครใส่ในตอนนี้ก็คือยาง hard สีเหลืองๆยางแข็งเนี่ยลงไปก็กดเวลามาอันดับ10แล้วคนอื่นก็ยังคงอาการน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนเดิม ผมก็มองว่า KTM เนี่ยก็ยังน่าห่วงอยู่นะฮะทุกคน ยังน่าห่วงอยู่ ก็ต้องไปลุ้นการแข่งขันอีกทีแหละถ้าเกิดจะมาซ้อมเพื่อที่จะเอาเวลาเข้า Q2 เนี่ยนี่อาจจะเหนื่อยหน่อยนะฮะอันนี้โอลิเวล่าก็เห็นไหมครับโผล่ขึ้นมาดีที่สุดก็คือ แค่ที่ 10เนี่ยผมมองว่าพวกเขายังแก้ปัญหายังแต่งตัวกันไม่เสร็จนะ หลังจากที่อาจจะมองว่าตรงนั้นตรงนี้ไม่ดีก็เปลี่ยนก็ลองก็ทดสอบก็ test กันไปหมดแล้วเนี่ยก็ยังไม่เจอนะครับเหมือนจะยิ่งหลงทางกันไปใหญ่หรือเปล่าสำหรับค่ายส้มค่ายนี้ แล้วก็มาที่ทีมไหนต่อฮะ เอาเป็น Ducati ครับ Ducati คนที่ยังมาไม่ดีก็คงจะเป็นน้องใหม่เท่านั้นเองนะฮะ ทั้งลูก้ามารินีทั้งอิเนียบาสเตียนินี่ก็ยังคงอยู่ในประมาณ 4-5 คันท้ายๆเหมือนเดิม ก็แน่นอนนะครับว่า น้องใหม่ก็คือน้องใหม่ เราอาจจะไปหวังพึ่งอะไรมากไม่ได้แล้วก็ในส่วนของสเปครถ ก็คือได้ใช้ตัว GP19 ก็จริงอยู่ในเรื่องของอะไหล่ part ในเรื่องของการ support จากทางโรงงานเนี่ย มันไม่ได้ว่า support เท่ากันนะทุกคนคือเครื่องเนี่ยอาจจะได้ใช้เครื่องปี 2019 ซึ่งมันก็แรงอยู่นั่นแหละแต่อย่างอื่นล่ะฮะอย่างอื่นจะไปเอาไปเทียบกับทีม Pramac จะเอาไปเทียบกับทาง Factory โรงงานไม่ได้นะฮะดังนั้นผลงานก็เลยออกมาตามนี้ก็คงจะต้องรอลุ้นตอนแข่งอย่างเดียวตอนซ้อมนะแทบจะลุ้นกันไม่ขึ้นเลยนะครับ <laughs> สำหรับหมายเลข 10 แล้วก็หมายเลข 23 ซึ่งเป็น rookie หน้าใหม่ในปีนี้นะฮะ แล้วก็มา ที่ Ducati คนอื่นๆนะครับยังคงหวังพึ่งได้ไหมสำหรับ top speed ที่เรียกว่าอัดกันมา 350 ขึ้นผมเชื่อนะครับว่าน่าจะกดกันมาได้ 350 กว่าเนี่ยขึ้นอยู่แล้วสำหรับ FP2 คิดว่านะเพราะตอนนี้ทุกคนอาจจะยังยั้งอยู่หรือเปล่า <laughs> เพราะว่าเห็นสภาพเห็นอะไรแล้วมันน่าจะวิ่งได้ง่ายขึ้นนะครับหลังจากตรงนี้ไปนะฮะผ่านพ้นตรงนี้ไปเนี่ยเรื่องของอากาศเรื่องของอุณหภูมิอะไรต่างๆเนี่ยมันจะดีขึ้นผมเข้าใจว่านอกจากเวลาต่อรอบที่จะดีขึ้นเนี่ย top speed ก็คงจะได้เห็นตัวเลขที่มันเรียกว่าเด้งๆขึ้นมากว่านี้พอสมควรล่ะทั้งสูบเรียงทั้งสูบวีอย่าง Ducati ด้วยอันนี้ก็ลุ้นกันนะฮะ นักแข่งที่เป็นเจ้าถิ่นอย่างเปโก้นะครับก็ยังคง ถือว่าซ้อมได้ดีอยู่ฮะตอนแรกผมเข้าใจว่าเปโก้น่าจะซ้อมไม่ดีเสียด้วยซ้ำในช่วงแรกๆฮะแต่ปรากฏว่าก็มาแก้มือในช่วงท้ายได้ปัญหาอย่างหนึ่งของเปโก้ที่เขาจะต้องรีบแก้ไขก็คือการ qualify ที่ไม่ดีฮะ ดังนั้น FP1 หรือว่า FP2 ที่จะถึงเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาทำได้ไม่ดีเนี่ยเหนื่อยนะฮะ อาจจะมีพละกำลังเครื่องยนต์ที่แรงอาจจะไล่แซงคนอื่นได้เก่งนะครับแต่ ถ้าไปออกสตาร์ทคันที่ 10 ลงไปเนี่ย อันนั้นถือว่าเป็นงานยากนะครับที่จะหวังเอาชัยชนะที่จะหวังเอาโพเดียมอาจจะเหนื่อยพอสมควร ทุกคนมันก็อยากจะได้อันดับการออกสตาร์ทที่มันดีที่สุดเท่านั้นแหละใช่ไหมไม่ใช่ว่ารถแรงแล้วจะไปสตาร์ทที่เท่าไหร่ก็ได้ชิวๆไม่ใช่อย่างแบบนั้นนะฮะ เห็นไหมฮะเปโก้ก็เคยออกสตาร์ทคันที่ 14 15 นั่นสุดท้ายก็ไล่ขึ้นมาได้ก็จริงแต่มันก็ไม่ถึงชัยชนะ นะผมว่าเรื่องนี้ก็เขาน่าจะรับทราบดีนะครับน่าจะพยายามเต็มที่เลยเพื่อที่จะลุ้นให้เข้า Q2 ให้ออกสตาร์ทให้ได้ใกล้เคียงแถวหน้าที่สุดนะ แล้วก็แจ็คมิลเลอร์ผู้ที่ชนะ 2 สนามติดนะฮะ ก็ยังถือว่ายังไม่กดเท่าไหร่นะครับผมมองดูแจ็คยังไม่ค่อยที่จะบู๊ปกติแจ็คน่าจะใส่เต็มกว่านี้ อันนี้อาจจะแบบว่าเก็บไว้อัดใส่เต็มที่ใน FP2 หรือเปล่าเพราะว่าดูแล้วมันไม่มีอะไรต้องให้กดดันนะสภาพดินฟ้าอากาศมันหวังพึ่งได้ไงไม่จำเป็นต้องจะมารีบกดเวลาอะไรมากมาย ก็เลยคิดว่า Ducati น่าจะกักของอยู่นะครับทั้งหมดเลย จะเป็นอย่างที่ผมบอกไปหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูประมาณทุ่ม 10 นาทีอีกทีนึงนะครับ อ่ะทีนี้มาดูทีมไหนต่อนะครับทีม Suzuki นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่านี่ก็คือเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็น moment ที่2คนเนี่ยเขาเกาะมาในแถวหน้า ดังนั้นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในช่วง 5 สนามที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นว่าคนที่ซ้อมดีคืออเล็กลินคนเดียวนะฮะจอห์นเมียเนี่ยเรียกว่าได้แบบว่าบุดหวิดตลอดนะครับแทบจะทำให้ FC เนี่ยหายใจหายคอไม่ค่อย สะดวกนักเนี่ย คราวนี้ก็เหมือนปรับปรุงดีขึ้นนะครับนั่นก็ส่งสัญญาณที่ดีนะฮะว่า จอห์นเมียก็น่าจะเกาะตามอเล็กลินเข้ามาใน Q2 ได้หรือเปล่าแบบไม่ต้องไปลุ้นให้เหนื่อยเหมือนกับหลายๆสนามที่ผ่านมานะฮะ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจน่าสะดุดใจก็คือเป็นในความเร็วทางตรงฮะ ที่ผมมองว่าทั้งคู่เนี่ยทำได้ดีอันนี้ผมแอบคิดว่าน่าจะเหนือกว่า Yamaha นิดๆเสียด้วยซ้ำแหละ นะ แต่ก็ต้องมามองดูนะครับว่าตอนแข่งจริงเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เสียเปรียบมากนักตามที่ถ้าเรามองดูการซ้อมเนี่ย มีโอกาสนะครับที่ Suzuki จะประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะฮะคือถ้าเกิดว่าแซงไม่ไหวในช่วงทางตรงนี้ก็ยังมี slipstream นะครับให้ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ก็คงจะต้องไปซ้อมเทคนิคนี้กันให้ดีๆ นะฮะโดยเฉพาะอาเร็กลินเนี่ย ล้มไป3นะครับเก็บคะแนนไม่ได้3สนามติดอันนี้ก็คือกดดันแล้วฮะถ้าเกิดว่าสนามนี้ยังพลาดพลั้งอีกหรือยังเก็บแต้มได้ไม่เยอะพอเนี่ย มันก็ส่งผลไม่ดีกับตัวเขาแน่นอนนะครับทุกคน ระยะยาวเนี่ยอาจจะแบบว่า เขาเป็นนักแข่งที่อยู่ในแถวหน้าไงฮะอันนี้ตั้งแต่ก่อนฤดูกาลเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าฟอร์มยังดิ่งอยู่แบบนี้ก็ไม่ได้แล้วฮะยังไงก็ต้องรีบ speed ตัวเองเนาะ ทีนี้ทีมสุดท้ายนะครับทีม Yamaha ก็ไม่ต้องสืบฮะตำแหน่งสิงห์สนามซ้อมเนี่ยยังคงใช้ได้นะฮะแต่จะเป็นเสือสนามจริงหรือเปล่าอันนี้ก็มันก็พิสูจน์ได้เหมือนกันนะครับว่าพวกเขาก็กลายเป็นเสือสนามจริงอยู่นะ แต่ในเรื่องของการซ้อมเนี่ยแทบจะจับวางแทบจะแม่นยำอยู่ ดังนั้นในตรงนี้เราได้เห็นนะครับว่า setup ยางที่เลือกมาเนี่ย มันเป็นยาง soft กับยาง medium ผมเองอยากเห็นนะครับว่าใครสักคนหนึ่งใน Yamaha เนี่ยจะเอายาง hard มาไหม มันต้องเอามาฮะไม่เอาไม่ได้ครับเพราะว่าวันแข่งจริงที่มูเจโร่เนี่ยร้อนครับ แล้วก็ Yamaha เราอาจจะคุ้นชินกับการที่ไปได้ดีกับ medium นะฮะแต่แฟบเองก็ได้ทำให้เราดูนะครับว่าเขาก็สามารถที่จะกดยางเหลืองยาง hard ได้เหมือนกันดังนั้นวันนี้ผมอยากเห็นเหลือเกินนะครับว่าแฟบกับ setting ยางที่มียาง hard หรือแม้กระทั่งท็อปกันผู้ที่ทำเวลาเร็วสุดเนี่ย ถ้าไปกับยาง hard แล้วเนี่ยจะสามารถกดเวลาได้ดีไหมไม่แน่ใจว่ารอบ FP2 เนี่ยจะเอาลงหรือเปล่านะแฟรงกี้คนหนึ่งก็ขับยาง hard ได้ดีนะฮะ ผมมองว่า Yamaha เนี่ยโอเคละด้วย top speed ที่โผล่เข้ามาที่เราแคปหน้าจอไว้ทันเนี่ย342เนี่ย อันนี้ไม่น่าจะใช่จุดที่จะมาอ้างอิงได้ว่าเฮ้ยน่าจะตาม Ducati ได้ไม่ยากหรอกเพราะห่างกันแค่10ไม่ใช่แค่นะครับเยอะอยู่ แต่สิ่งที่มันเป็นจุดเด่นของ Yamaha ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือโค้งฮะโค้งความเร็วสูงทั้งหลายนี่แหละ มีแค่โค้งที่อาจจะต้องโหนรถกันหนักๆอย่างโค้งที่12โค้งที่16อันนี้ก็ถือว่าตอนแรกผมมองว่า Yamaha อาจจะทำได้ไม่ดีเท่า ค่ายอื่นทีมอื่นเขาเสียด้วยซ้ำนะครับแต่มามองดูตอนซ้อมปรากฏว่าเฮ้ยทำได้ดีนะ ทั้งคู่เลยฮะทั้งแฟบแล้วก็ทั้งท็อปกัน ดังนั้นจุดนี้จะเป็น จุดที่อาจจะทอนคืนความเสียเปรียบหรือเปล่าเพราะว่าหลังจากออกจากโค้งที่15มาแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าสู่ทางตรงใช่ไหมฮะ เข้าสู่ทางตรงตรงนี้ถ้าเกิดว่าไปเสียเปรียบในโค้งอีกนะครับมันก็แน่นอนแหละว่าถ้าเกิดว่ายังเป็นผู้นำอยู่เนี่ย ก็จะถูก Ducati เนี่ยตามมาได้เร็วตามมาได้ทันถ้ากรณีเป็นผู้นำ Ducati นะแต่ถ้ากรณีเป็นผู้ตาม Ducati เนี่ยอาจจะมีโอกาสแบบว่าไล่นะฮะไล่ขึ้นมาในโค้งสุดท้ายเนี่ยเพื่อที่จะมาใกล้จ่อท้าย Ducati ให้ได้มากที่สุดอาจจะอาศัยจังหวะ slipstream ก็ว่ากันไปเนี่ย นั่นก็คือสิ่งที่อาจจะเป็นความหวังของ Yamaha หรือเปล่ารวมทั้งโค้งที่12ด้วยนะฮะตรงนี้ ก็ต้องรอดูนะครับว่า FP2 เนี่ยจะวางกลยุทธ์กันมาแบบไหนนะครับสำหรับความสำเร็จที่เกิดขึ้นในหลายๆคนแล้วก็เวลาที่อาจจะยังไม่ดีกับนักแข่งบางคนด้วยนะครับทุกคนไปเจอกันอีกทีนึงนะประมาณสัก4 ทุ่มกว่าๆนะครับอย่าลืมนะฮะมาฟังวิเคราะห์กันว่าใครจะมีโอกาสกดผมบอกไว้เลยนะครับว่า FP2 เนี่ยประมาณสัก4 คัน 5 คันเนี่ยถ้าใครทำเวลามาได้ดีเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้า Q2 เหมือนกันนะดังนั้นมันหยดติ๋งๆแน่นอนนะห้ามพลาดนะครับ 1 ทุ่ม 10 นาทีทาง Fox 2 ลากันไปก่อนเจอกันใหม่ประมาณ 4 ทุ่มสวัสดีครับ